ກາບສະບາຍດີເນາະ ມາພໍ້ກັບຊ່ອງບ່າວນ້ອຍຄືເກົ່າມື້ນີ້. ເຮົາຊິມີແຂກມາຢາມ ກໍນັ້ນກໍຄືບິກໃຫຍ່ເນາະ ເພິ່ນກຳລັງຊິອອກມາແລ້ວເພິ່ນວ່າ ຂ້ອຍກໍເລີຍໜຶ້ງເຂົ້າຖ້າເພິ່ນ ຈັກໜ່ອຍເພິ່ນວ່າມາຮອດກັບທີມງານ ຈັກຊິມີໃຜແດ່ ຫຼາຍ ຄືຊິຫຼາຍຄົນເຕີບເນາະ ເບິ່ງຄັກ ແຕ່ເຮົາກຳລັງມາໜຶ້ງເຂົ້າຖ້າເພິ່ນເນາະ ເບິ່ງກັນເດີນີ້. ນີ້ຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາຄືເກົ່າມື້ນີ້. ໂອ້ ໜຶ້ງເຂົ້າຖ້າບ່າວບິກໃຫຍ່ເພິ່ນເນາະ ໜຶ້ງເຂົ້າຮ້ອນໆຖ້າເພິ່ນກ່ອນ ເພິ່ນວ່າກຳລັງອອກມາ ຖ້າເບິ່ງນຳກັນເນາະ ພາເພິ່ນໄປນີ້ແຫຼະ ເກັບບັກຖົ່ວແດ່ ກໍຊິພາເພິ່ນໃສ່ໝ້ອງຕຶງແຮນີ້ລະ ກິນມື້ນີ້ເນາະ ປະມານນີ້ລະ ຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາ ແລ້ວຊິມີລູກມາຫາແດ່ ກໍຊິມາມື້ນີ້ ຖ້າເບິ່ງຕິດຕາມຊົມເນາະ ຈົນມາຮອດເຮົາຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງໃໝ່ເນາະ. ໄປ ຕອນນີ້ກໍໜຶ້ງເຂົ້າຖ້າກ່ອນ ຈັກໜ່ອຍເພິ່ນມາຮອດ. ໂອ້ ບັນຍາກາດຢູ່ນາກໍຊິປະມານນີ້ລະ ດຽວເພິ່ນມາ ບິກໃຫຍ່ເນາະ ເພິ່ນມາຮອດແລ້ວ ມາຮອດຈອດເຖິງແລ້ວ. ຕອນນີ້ເພິ່ນພາລູກມາ ພາໝາມາ ຄົບທີມງານວ່າຊັ້ນຊະ. ຕອນນີ້ເດ້ມາລະ ນ້ອງນ້ຳຝົນກໍມາເດີມື້ນີ້. ສະບາຍດີ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ນ້ອງຢູ່ພຸ້ນ. ສະບາຍດີນິຕາ. ໂອ້ ຄົບເນາະ ບໍ່ທັນດີທີ່ມາ. ສະບາຍດີຈະໄດ້ ບໍ່ເຫັນດົນນະເດ
ນ້ອຍເນາະ
ຈະໄດ້ແລ້ວບໍ່ເຫັນດົນ ຫຼອກເຈົ້າແລ້ວເຫຼ
ຫຼໍ່ບໍ່?
ສະບາຍດີນະ ທຸ ຫົວຊິມາຍິງກັນ <laughs> ໃຫ້ສະບາຍດີຊິມາຍິງກັນ.
ໃສ່ປາ ປາຢູ່ໃສ?
ມີອີນ້ອງພຸ້ນນະ ຂ້າງ ໄກ່ຫຼາຍເດ້ໄກ່ ນ້ອງບ່າວສິດເນາະ. ໂອ້ ບ່າວສິດສະບາຍດີ.
ໂອ້ຍ ມາກິນໄກ່
ສະບາຍດີນິຕາ.
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ.
ຕັ້ງມາກິນເລີຍໄດ໋ນີ້.
ມາກິນແລ້ວບໍ່?
ວ້າຍ
ໄປ ໄປ ສະບາຍດີ. ໂອ້ ຕາຍ ຕາຍ ຮະ ໄປ ໄປ
ເກີບກັບຖົງກັນເດ້.
ໄປສູ່
ຊິວຂະໜາດນະ ຊິວເປັນຊິວເນາະ ສຸດເນາະ. ໂອ້ ໃສ່ຍັງ ນ້ອງເຈົ້າບໍ່ນີ້?
ເອີ ນ້ອງຂ້ອຍນີ້ແຫຼະ.
ນີ້ບໍ່?
ເອີ ຂ້ອຍຈູມນ້ຳມັນບົກຫຼາຍເດ້.
ນີ້ບໍ່?
ເອີ ນາຖິ້ມມັນ ເບິ່ງມັນບອດກໍຈະຕຶກເດີ. ສະບາຍດີນ້ອງນ້ຳຝົນ ຄົນມັກຍິ້ມ.
ສະບາຍດີນ້ອງນ້ຳຝົນ ຄົນອາລົມດີ.
ໂອ້ ສອງພັນບໍ່ນີ້?
ຍັງບໍ່ທັນຜ່ານ.
ບໍ່ ຍັງ
ຜ່ານແຕ່ຜູ້ຕິດຕາມ ຍັງເວລາ.
ເອີ ອົດເອົາ ຍັງອີກ
ແປັບດຽວດອກ.
ເຂົ້າຊ່ອງຂ້ອຍມັນກໍຜ່ານໄວຢູ່ດອກ.
ຢໍ ເຂົ້າໄປຕິດຕາມເດີທຸກຄົນ.
ເອີ ໄປ ໄປ ກິນປາ ມາກິນປາມື້ນີ້ນ້ອງນ້ຳຝົນເພິ່ນ.
ກໍຊິບໍ່ມາໄດ້ນີ້ ຄິດວ່າມັນໄກເດ້.
ໂອ້ຍ ໄກຍັງໄກໆດຽວ ຂ້ອຍຍັງທ່ຽວໄປຄູ່ມື້.
ໂອ້
ว้า
อ้าว
ได้จะโป้งออกไปนี่นะบ่
เออ
น้อยเดียวนี่
บ่ค่อยไปมี
ค่อยๆไปมีพอ
เออตั้งใจเห็นแล้ว
ลา
วานกระโบแตกครับ
ไปกลางห้องเฮาครับ
ไปกลางมองตัวนี้ ลูกเคยใส่หมองบ่นี่ เอามาลูกเคยใส่หมองจ้ะฉันลูกเคยตึกแห่นี่
เด้อพี่น้อง
โอ้งไอ้สิได้บ่ได้เนาะ
เมื่อกี้เนี่ยนะซื้อ
แซมเปิลซื้อบ่
บ่แตกเว้ย มีบ่ป่า
นี่โอ้
บ่เชื่อก็ได้นะ
บ่เชื่อบ่ได้ นี่ บ่ได้กินอยู่หรอก หลังจากได้ปลาลายด่ะ
หลังจากได้ปลาไหลเขาก็โยนลงคืนเนาะทุกคน
เออ เออ ตู้จะขูดตัวนึงเนาะ กล้องตกโอ้ยเบื่อหูเบื่อ
ได้ว่าเงินเดือน YouTube ออกสิเปลี่ยนหน่วยใหม่
ท่านออกครับ
นั่นแหละออก
บ่ทันเอาลอย
เขาจะผ่านหรือบ่
ผ่านแล้วบ่ทันเลยนี่
เออ
ให้บาวิกไปเบิ่งกันที่ไปซะนี่
เออ
เขาส่งมาแล้วเขาเบิ่งชื่อแต่บ่เห็น
บ่ได้ขึ้นบ่ตก
ทีมส่งมา
เออ
เขาส่งมาแล้วบ่
ตัวดีมส่งมาอันบ่มีชื่อมีแต่
บ่เห็นมันบ่
2-3 คนครับ
ไปเขาเก็บแตงก่อนเลยเก็บแตงเลยกัน
คือเนาะ
ไปเก็บแตงก่อน
ไปลอง ลอง
บ่ไปว่าตลาด
โอ้ยไปยัง
ไปยังเนี่ย
เอาเนี่ยมาถือใส่ดิ
โอ้ยนี่ไปได้ไปลวกก็มีอยู่
ตัวของจริงเนี่ย
มีครบบักแตงบางอย่างก็ได้
บรรยากาศตัวดีเลยกินข้าวแบบอยากหาอยากกินหยังก็หากินเอา
เพราะว่า งัว เพื่องบ่มีงัวกิน
เฟื่องบ่มีงอกิน
นี่
โอ้มีเฟื่องบ่มีงอ
เออบ่มีงัว แม่มาเอาแตงก่อนนี่
เนี่ย
เข้ามาพี่
เก็บ นี่ได้แล้วไป บ่ต้องอยู่เมื่อเฮ็ดลาบบ่อยู่ยันบ่
นิต้า เออ เก็บเอาเบิดดอกแตง
ไงเฮ็ดกรูกรูแกงไก่
หลังจากเฮาเอาปลามาแล้วเนาะ บ่าวบิ๊กเพิ่น พอมาบุญคุณโอ้ยใหญ่ดีเว้ย
คนมันเนาะ
เบิ่งเอาสะมาใส่
มาข่อยไก่ตัวเดียวข่อยยังยิงเอา
เชะ เดี๋ยวได้ลงฮะ โอ้ขดโป้มน้ำมาเด้อ
หาบ้าน
เอาเด้อไผมีใจหาเด้อน้ำก็บ่มีไผก็บ่มี
เออเขาเห็นคลิปเขาตัวที่ได้อยู่
เอ้าข้าเมกินขี้ควาย
เบ้
<laughs>
โอ้กูซื้อแนวกินมาแซ่บๆบ่ยอมกิน
โอ้แซ่บบ้าง
มันตาโปวดมาจากนี่
มากินขี้ถ้วย
แคมเบ้ โอ้โลขนาดแคมเบ้
หน่อยนะมานะ
ฮะ
โจมขึ้นยังบ่ทันแดดเลยยัง
เอาถอกป้าตรงนี้ด้วยบาซิด หมวกนี่
เด้อพี่น้องมา
มา บาซิดตาเต็ม
อะไรไก่
มาไปนั่งเนี่ย
บัวนำหมวกสิ โอ้ เสียบโลดพี่น้อง
อย่าไปใกล้มันปักไว้
ที่ถูก
อ๋อ
อ้าวมาอีกละ เห็นอีก <laughs> มาอีกแล้ว
คลิปใหม่วะเนี่ย
ฮะ
คลิปใหม่อ่ะ
ไม่
สองคลิป
EP 3แล้วสิ
อีสาน
จะได้แต่คุจิโปมบ่
เอาแก้วตัก
เออ สรุปแก้วเออโลโลเพื่อนบิดมาหนึ่ง
มีระเบิดตีเถื่อนี่
บ่มีดอกไทยหน้ากูปี เพิ่นว่าอบเฟืองไก่เนาะมื้อนี้ ตอนรับ
จะหาสมาชิกใหม่บ่
ยูทูบเบอร์หน้าใหม่
จนมาหู
<laughs> น้องบ่าวซิด ก็ขา
โอ้บ่าวน้อยบอกตะวย
นี่ กำลังสิดังเลย ยูทูบเบอร์กำลังสิดังเลย <laughs> อ้าวบ่าวบิ๊กเพิ่นเนาะ
ไก่ตายมาหลายหั่ง
แต่ว่าหลายศพว่าจะเฮ็ดแต่ละปีมา
หลายศพ
โอ้ยหลายเลยนี่
โอ้ โอ้ลองมาหนึ่งเบิ่งลองมาหนึ่งเบิ่ง เออเอาขี้ดินออกกันอย่ามันเปื้อน หลังจากเฮากินปลาแล้วเขามากินไก่ต่อเนาะ
เบื่อแล้ววะนี่
ฮะ
กันได้หนึ่ง กันมันเดือด
โอ้บันดาก็เบิ่ง
โอ้ยหัวเบิ่งผู้ที่เปะเลยฮะ
บันดา ลองเบิ่งลองเบิ่งมื้อหนึ่ง
กวบ
ไป
โอ้ย ต่ำต่ำ
โอ้ยสด
นี่
อ่ะแน่นอนขนาดเว้ยโอ้เสียนเนี่ย
ผมบัด
สิเป็นจังได๋ถามติดตามเบิ่งนำกันเนาะ
เครื่องใช้บ่นี่
EP 3 ต่อ
ติดตามตอนต่อไปเนาะ
เพิ่นใส่เลย
โอ้หลายซบเลยนี่แม่เครื่อง
แม่ เด้คุมนี่แม่บ่ได้คุม
มันสิซักตีนเจ้าหาอย่าเฮ็ดเด้อเบิ่งเขาสิจูดนี่
อ่ะ
ไปก็ไปกันนี่เอา
พูดแล้วอะไรมากันเลย
ไปเท่าไหร่หน่อยเอ้า
เออ
มัน
เพื่องมืดนะ
จะปล่อยผมบัด
เออ
นี่บ่
นี่เห็นบ่ได้ไฟนะ
ไป
เนี่ย
เอาไปด้นหนึ่งก็ได้เด้
จูเอาเออเขาเดียวหรอก
นะด้นนั่นฮะ
ต้นใหญ่หรือเปล่า
เออ
ออกละ โอ้ ออกแล้วครับ
โอ้เนาะ โอ้บ่าวซีดเห็ดคักอีดี
โอ้พี่น้อง
แซ่บๆเนาะสามบ่ได้สามสิไหม ອ້າວ ບ່າວສິດເພິ່ນມາອີກແລ້ວມື້ນີ້ເນາະ ສາມເທື່ອມາແລ້ວປີນີ້.
ໃສ່ກະເບິດ
ເບິດ ເພິ່ນກຳລັງຊິດັງເດ້ເພິ່ນນີ້.
ກຳລັງຊິດັງ
ຢູທູບເບີໜ້າໃໝ່ເພິ່ນ. ບ່າວຈອນນີ້ບໍ່ກ້າໄປຖ່າຍໃກ້ເພິ່ນດອກພຸ້ນ ປິ່ນຫຼັງເຊີຍຢູ່.
ບໍ່ກ້າໃກ້ເພິ່ນປານໃດບ່າວຈອນ.
ເອີ ຊ່ວງນີ້ບໍ່ກ້າໃກ້ເດ້.
ຄືໄດ້ເຜົາເຟືອງຄັກວະ.
<laughs> ສຳລັບສຽມ. ບ່າວສິດເພິ່ນກໍຈັດແຈງໃຫ້ເປັນລະບຽບເນາະ.
ຄັກເນາະ.
ຄັກນັ້ນ ພວກເຟືອງຫຼາຍເດ້ ເຟືອງຫຼາຍເດ້ ບ່າວສິດສະບາຍ.
ສະບາຍເນາະ.
ຜັກກໍມີຢູ່.
ຜົມໄປ ບ່າວວ່າລາມມາໃສ່ໝໍ້ນີ້ ວ່າ <laughs> ຮຽບຮ້ອຍ.
ງົວ ງົວຫິວ ຂໍໄວ້ໃຫ້ງົວໄດ້.
ບໍ່ ງົວເຈົ້າກໍມີບໍ່?
ນີ້ເພິ່ນຈະມາໃຫ້ນີ້ ຄູ່ໜຶ່ງແຕ່ວ່າ ບໍ່ ຫຍ້າກໍບືດບາດນີ້ ເຂົາເຮັດນາແຊງ ເຂົາໄປກ່ຽວກໍໄດ້. ເອົາມາໂລດ ເອົາມາໂລດ. ແຕ່ວ່າເຮົາປຶກສາກັນເລື່ອງງົວເນາະ ເອົາມາແທ້ແມ່ນບໍ່ນີ້?
ເອົາມາໃຫ້ຕົວນີ້
ຄູ່ໜຶ່ງໄປຍັງ?
ຕົວນັ້ນເປັນໂຕຜູ້ໂຕແມ່ເອົາບຸນລອຍວ່າ.
ຜູ້ກັບແມ່ ຜູ້ແມ່ໂລດແມ່.
ມັນເຊີງກັນເອງບໍ່ ຄັນອ້າຍນ້ອງມັນ?
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ກ່ຽວ.
ແມ່ນບໍ່? ຄັນອ້າຍນ້ອງມັນບໍ່ເຊີງໄດ້. ເອົາ ບໍ່ເຮັດຫຍັງຫັ້ນ?
ເຮັດຫຍັງ? ບໍ່ກ້າໃກ້ເພິ່ນຊ່ວງນີ້. ຈະຖ້າເປີດເບິ່ງນຳກັນເນາະ.